มื้อนี้ไปย่างตลาดมา ฉันก็ไปพ้อผักหวานกำละ 10 บาท ก็เลยเป็นฮูปคิดอยากแกงผักหวานซั้นเด้ ก็เลยนี่ล่ะได้ผักหวานกับเห็ดนางฟ้ามา ก็ว่าสิมาแกงสู่ลูกสู่หลานกินมื้อแลงนี้ อันดับแรกฉันก็สิล้างเห็ดล้างหยังก่อน ค่อยสิมาล้างผักหวานต่อ ผักหวานนี่ฉันก็สิล้างสองน้ำพุ้นเด้พวกเธอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เพื่อความปลอดภัยของเราเองแม่นบ่ล่ะ แล้วอันนี้ก็สิเป็นผักเครื่องเคียงของฉัน มื้อนี้ฉันก็สิเฮ็ดยำวุ้นเส้น โอ้ บ่แม่น ยำมาม่านำ หลังจากล้างผักหมี่สี่ใบอิหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิได้เวลามาตำเครื่องไปแกงผักหวานของเฮาเด้บัดนี้ มา บัดนี้มาเริ่มพิธีขั้นตอนการแกงผักหวานของเฮาได้เลย อันดับแรกเฮาก็สิใส่น้ำลงไปซะก่อน แล้วเฮาก็สิเอาเครื่องที่เฮาตำเบิ่งหั้นล่ะมาใส่ หลังจากนั้นฉันก็สิใส่เห็ดลงไปก่อนเด้พวกเธอ เพราะว่าผักหวานน่ะมันสุกง่ายกว่าเห็ดซั้นเด้ ระหว่างที่รอเห็ดสุกนี่ ฉันก็สิมาเด็ดผักอันเครื่องหอมอิหยังเตรียมไว้ บ่ว่าสิเป็นผักขา ผักคุณตู่ของเรา แต่ว่าผักอีตู่นี่มันเป็นหยังค่อยเหี่ยวเร็วแท้ หือ ฉันซื้อมาเมื่อวานเองเด้นี่ เหี่ยวอีกแล้ว พวกเธอเอ้ย ฉันก็ลืมกดวิดีโอตอนที่ฉันเอาผักหวานมาลง ฉันก็เอากล้องมาตั้งไว้อย่างดี บ่ได้แท้ลืมกดอัดพวกเธอ นี่ล่ะ มันก็เลยได้กลายมาเป็นสภาพผักหวานตอนที่มันสุกแล้ว ก็ซ่างหัวมันโลดเนาะ เบิ่งเอาแต่ตอนมันสุกแล้วก็ได้ดอก ส่ำแกงผักหวานนี่ ผู้ใดก็เฮ็ดเป็น ฉันเชื่อแม่นบ่ แต่แกงผักหวานของเฮาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ฉันก็สิมาเฮ็ดยำมาม่าเด้บัดนี้ ขั้นตอนแรกเฮาก็สิลวกมาม่าให้มันสุกก่อน ระหว่างที่รอมาม่าสุก ฉันก็สิเอาหอมมาซอย เอาอันบักเขือเทศมาซอย บักเขือเทศนี่ฉันก็ลืมซื้อบักเขือเทศใหญ่มา ฉันก็เลยได้บักเขือเทศตำบักหุ่งนี่แหละพวกเธอเอ้ย มาใส่นั่นน่ะ ดัดแปลงไปโลดเนาะ ของกินง่ายๆของเรา หลังจากนั้นฉันก็จะเอาต้นผักชีกับขึ้นฉ่ายมาซอย และนี่ก็คือฮอทดอกที่เราจะเอามาใส่ ฮอทดอกนี่ฉันก็ลวกไว้แล้วเด้พวกเธอ บ่แม่นว่าฉันเอาของดิบมาหั่นเด้นั่นน่ะ หลังจากที่ลวกมาม่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ฉันก็สิมาลวกหมูสับเด้บัดนี้ ก็สิใส่น้ำเก่าที่เฮาลวกมาม่านั่นละ ลวกหมูสับต่อเลย ประหยัดดี <laughs> พอเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ ฉันก็สิเอาบักพริกมาตำๆๆให้ละเอียด ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเด้อ บักพริกนั่นน่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาเครื่องที่เฮาตำไว้นั่นล่ะมาใส่ชาม ฉันก็สิใส่ชามนี่เด้อพวกเธอ แต่ว่าฉันก็ล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วล่ะ บ่ได้สกปรกอิหยังดอก ใส่บักพริกลงไปแล้ว ฉันก็สิเอาหมูสับที่เฮาลวกสุกแล้วกับฮอทดอกนั่นใส่ลงไปก่อน แล้วก็สิมาปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็รสดี เสร็จแล้วที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำกระเทียมดอง ได้เป็นคือฉันบ่ เวลาเฮ็ดยำนี่ ถ้าบ่มีน้ำกระเทียมดองนี่ ฉันว่ามันบ่แซ่บ บ่แซ่บแหม หลังจากที่เฮาปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิคนให้มันเข้ากันเนาะ พอคนให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิใส่เส้นมาม่าแล้วก็ผักที่เหลือนั่นล่ะใส่ลงไป แล้วก็คนๆๆ บัดนี้ก็ได้เวลาซิมได้บัดนี้ว่ารสชาติมันโอเคบ่ ถ้ารสชาติมันใช้ได้แล้ว เฮาก็สิตักเสิร์ฟ และนี่ก็คืออาหารเย็นของเราในวันนี้ เป็นตาแซ่บบ่พวกเธอว่า เบ้ย ยำวุ้นเส้นชามบักอย่างใหญ่ แต่ฉันบอกนะพวกเธอว่าหมดนะคะ ที่พวกเธอเห็นอยู่นี่หมดนะคะ มามามา บัดนี้พวกเธอมากินข้าวกินน้ำนำฉัน